สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฤดูกาลกันแล้ว ดูบอลแล้วเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม พี่ชี่ว่าก็ดีนะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาซิตี้ชนะ นิวคาสเซิลชนะ แล้วนิวคาสเซิลก็เล่นดีเหลือเกินนะคะ ลิเวอร์พูลกับเชลซี ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่หนังคนละม้วนเนาะ แต่ก็ความเข้มข้นอาร์เซนอลก็ชนะอะไรแบบนี้เนาะทีนี้แมนยูของเราเนี่ยนะคะก็มีโปรแกรมจะเล่นเป็นคู่สุดท้าย Monday Night นะคะ ตีสองเลยดึกเกินดึกไป แต่ว่าเชื่อว่าแฟนผีก็น่าจะอยู่รอดูกันนะคะ ตีสองค่ำคืนวันนี้ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูเนี่ยอาจจะมีสถิติในการเล่นเกมแรกของฤดูกาลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า 3 ฤดูกาลหลังสุดนี่แพ้ถึง 2 เกมในเกมนัดเปิดฤดูกาลนะแต่ว่าก็เชื่อว่าวันนี้คืนนี้ที่จะเจอกับวูฟแฮมตันนะคะ ที่เปลี่ยนกุนซือจากโลเปเตกีเป็นแกรี่โอนิลเนี่ย พี่ชี่ว่ามันเข้าทางนะ เพราะว่าแกรี่โอนิลเข้ามาก็ไม่ได้มีเวลาในการทำทีมเยอะ และหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้โลเปเตกีไม่ได้ไปต่อกับวูฟหมายความว่าขอแยกทางกับวูฟเนี่ย เพราะว่าวูฟเองอ่ะ เขา ปล่อยนักเตะคนสำคัญสำคัญออกจากทีมไปเยอะรูเบนเนเวสอย่างนี้ อาดามาตาโอเร่ใช่ไหมแล้วก็ราอูคิมิเนสแล้วก็การเสริมทัพก็คือน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเราไปตะกี้แบบ bye ดีกว่า ก็เลยเป็นแกรี่โอนิลเข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะ ซึ่งถามว่าแมนยูเนี่ยเปิดฤดูกาล3 ฤดูกาลล่าสุดแพ้ไป 2 ส่วนวูฟนะคะ ถ้าไปดูเกมนอกบ้านของเขาเนี่ยก็ 23 เกมหลังสุดที่เขาออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยเขาไม่เสียประตูแค่เกมเดียว ก็คือเสียทุกลูก เพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากจากสถิติทั้งหมดทั้งปวงว่าแมนยูเนี่ยก็น่าจะ ชนะ คือส่วนตัวพี่ชี่ว่าไม่น่าพลาดนะ แต่ทีนี้แมนยูก็ยังไม่มีราสมุสฮอยลุนนะคะ เพราะว่าฮอยลุนเองเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ดึงตัวมาจากอตาลันตานะคะ ก็เป็นที่รู้กัน ส่วนคนอื่นๆที่ไม่มีชื่อเช่นกันก็คือคอบบี้ไมนู ดินเฮเดสัน อามัดดิยาโล ทอมฮิตัน ไทเลนมาลาเซีย แต่ว่ามีข่าวดีนะคะ นั่นก็คือ อองโตนี่ มาร์คซิยาลเนี่ย ทางเอริกเทนฮากเขาก็ออกมาบอกนะว่าพร้อมที่จะลงสนาม แต่อะไรก็ตามนะคะ แม้ว่าอองโตนี่ มาร์คซิยาลจะพร้อมเนี่ย ก็ยังเชื่อว่าเอริกเทนฮากนะคะ ก็น่าจะยังใช้มาคัส รัชฟอร์ดนะคะ ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะถ้าถามส่วนตัวพิชชี่นะ คือ ก็คาดเดาได้ยาก แต่ละสื่อเนี่ยก็ให้ไม่เหมือนกัน เช่นว่าจะเอาคาเซมิโร่ยืนคู่กับเมาส์แล้วบรูโน่ยืนข้างหน้า ให้อองโตนี่มาร์ซิยาลกับกานาโชยืนซ้ายยืนขวาไหม หรือว่าจะเอาคาเซมิโร่ยืนคู่กับเอ็กเซน เอาบรูโน่ยืนข้างหน้าในตำแหน่งเบอร์ 10 แต่ว่าเป็นอันโตนี่กับเมสันเมาส์ยืน แล้วก็กานาโชค่อยลงมาเปลี่ยนเกม เปลี่ยนตัวในช่วง ครึ่งหลังถ้าเกิดว่าตื้อๆตันๆนะคะ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆ ผู้รักษาประตูเซนเตอร์เนี่ยก็โอนาน่า ลิซ่า วาราน ชอยืนฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาก็น่าจะยังเป็นวานบิซาก้านะคะ แต่รัชฟอร์ดเกมนี้น่าจะได้ยืนเป็นหน้าเป้าไปก่อนแม้ว่ามาร์ซิยาลจะพร้อมลงสนามแล้วก็ตามนะคะ แต่ทางฝั่งของวูฟแฮมตันของ แกรี่โอนิลเนี่ยนะ ก็นักเตะก็หายไปเยอะ ทีนี้มาเทอุสคุนย่าเนี่ยก็อาจจะต้องรอเช็คความฟิตนิดนึง แต่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะพร้อมลงสนามเล่นเป็นตัวรุกคู่กับควางฮีชา แล้วก็เปโดเนโตนะคะ ส่วนคนอื่นๆก็ มี ผู้รักษาประตูเป็นโซซาชานะคะ มีเซเมโด คิลแมน ดอสัน ไอนูรีนะคะ ด้านกลางก็มีมาติอุสนูเนส พูดชื่อคนนี้ที่ไรขำทุกทีเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีมาริโอเลอมิน่านะคะ ชูอัลโกเมส ยืนคุมเกมตรงกลางนะ ถ้าถามพี่ชี่ก็คิดว่า น่าจะสามารถชนะได้ แต่ไอชนะที่ว่าเนี้ยมันจะชนะด้วยวิธีการเล่นที่สวยงามหรือเปล่า แล้วก็หวังจะให้มันเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะมันเป็นเกมเปิดฤดูกาลก็อยากจะให้เรียกความมั่นใจให้ได้ตั้งแต่เกมนัดแรกนะคะ ก็รอดูกันตีสอง ถ้าแข่งตีสองชนะสัก 2-0 ได้ไหม <laughs> อย่างนั้นละกัน คือนะตอนนี้ไม่ต้องไปลุ้นว่าเราจะขึ้นเป็นจ่าฝูงหรืออะไรคว้าชัยไว้ได้ก่อนเกมแรกเพิ่งเปิดฤดูกาลมา ก็หวังว่ามันจะดีต่อเนื่องแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามาอองโตนี่มาร์ซิยาวเนี่ยพร้อมที่จะลงสนามในเกม ค่ำคืนวันนี้อาจจะเป็นตัวสำรองสักหน่อยนะคะ แต่หนึ่งคนที่ไม่พร้อมลงสนามแน่ๆ ก็คือคนนี้นี่แหละ รัสมุสฮอยลุนนะคะ ทีนี้กรณีของรัสมุสฮอยลุนเนี่ย เอริกเทนฮากเขาออกมาบอกนะว่าไม่ได้รีบเร่งอะไร ไม่ได้อยากจะ รีบให้ฮอยลุนกลับมาลงสนามให้ได้นะคะ คือ เทนฮากเขาบอกว่าแมนยูเนี่ย ตอนนี้ใช้คำว่าตอนนี้นะ ยังไม่มีฮอยลุนไม่เป็นไร เพราะว่าด้วยขุมกำลังอื่นๆก็แข็งแกร่งพอที่จะช่วยทดแทนในตำแหน่งกองหน้าหมายเลข9ของฮอยลุนได้ ไม่อยากจะรีบร้อน อยากให้ร่างกายฟิตเต็มร้อยแบบพร้อมจริงๆก่อน ก็ดูการฝึกซ้อม ถ้าร่างกายฟิตพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อย ส่งลงสนามก็ได้นะคือเทนฮากเขาบอกว่าเขาอยากได้ชัยชนะในตอนนี้แหละแต่ว่าเรื่องของฮอยลุนเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับชัยชนะในตอนนี้ไงมันอาจจะต้องให้เวลาเขาสักหน่อยในเรื่องของการดูแลสภาพร่างกายเพราะว่าถ้าฮอยลุน สภาพร่างกายดีแล้วลงมาในสนามด้วยสภาพร่างกายที่พร้อมจิตใจที่ดีไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่มันแบบ เรื้อรังอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับชัยชนะในระยะยาวคือเอริกเทนฮาก ก็คาดหวังกับฮอยลุนไว้แล้วเขาก็บอกว่าเขามั่นใจมากๆเลยนะว่าฮอยลุนนี่แหละคือกองหน้าที่เหมาะสมแค่นะตอนนี้ให้เวลาเขาหน่อยเพราะว่าเขายังไม่พร้อมจริงๆเทนฮากบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนใจร้อนแล้วที่สำคัญเขาก็ฝากฝังแรชชี่หรือว่า แรชฟอร์ดได้นะคะเพราะว่าแรชฟอร์ดเนี่ยก็ลงเล่นกองหน้าตัวเป้าก็ทำได้ดีโดยเทนฮากก็บอกว่าก็ดูสิแรชฟอร์ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีนะส่วนนอกจากนั้นก็อย่างที่บอกไปว่ากรณีของอองโตนี่มาร์ซิยาวเทนฮากก็บอกว่าก็พร้อมเล่นได้นะส่วน pre-season ส่วนจาดอนซันโชก็สามารถลงเล่นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย3ประสานแดนหน้าของปีศาจแดงเกมนัดวันนี้รวมถึงแดนกลางอีกหนึ่งตำแหน่งนี้ก็น่าสนใจว่าเอริกเทนฮากจะจัดทัพอย่างไร ทีนี้แม้ว่าอองโตนี่มาซิยาวเนี่ยเทนฮากจะบอกว่าเอ้ยพร้อมที่จะลงสนามแล้วนะแต่ตัวอองโตนี่มาซิยาวหรือน้องหมากเองเนี่ยเขาก็ กังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเหมือนกันนะเพราะหนึ่งแหละตัวเองมีปัญหาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่สามารถลงสนามได้แบบ รักษาความสม่ำเสมอแถมที่สำคัญเนี่ยนะ แฟนบอลหลายๆคนก็อยากจะให้ปล่อยตัวอองโตนี่มาซิยาวไปจากทีมแต่มันปล่อยไม่ได้เพราะไม่มีทีมสนใจเพราะเขายังเจ็บอยู่ตอนเดินทางไปเก็บตัวที่สหรัฐมาซิยาวเองก็ไม่ได้ มีโอกาส ได้ลงเล่นแล้วก็นัดสุด2นัดที่ เกม pre-season ที่อังกฤษกับไอร์แลนด์มักซิยาวก็ไม่ได้ลงเล่นนะคะแถมแมนยูยังคว้ากองหน้าคนใหม่อย่างราสมุสฮอยลุนมาคือก่อนหน้าที่จะมีราสมุสฮอยลุนหมาคือกองหน้าหมายเลข9คนเดียวถูกไหม แต่พอมีราสมุสฮอยลุนมาแล้วด้วยสถานการณ์ทั้งหมดเขาก็พอจะรู้ตัวแหละว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ choice แรกของเอริกเทนฮากละทีนี้นะคะก็มีสื่อชื่อดังอย่าง The Mirror นะคะเขาก็บอกว่านะตอนนี้มาร์ซิยาวซึ่งวัย27เข้าไปแล้วนะ ก็เตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยกับบอสหรือว่าเอริกเทนฮากว่าแบบ บอสครับบอสอนาคตของผมเนี่ยมันยังไงดีสถานะของผม มันยังโอเคอยู่ไหม มีแนวโน้มจะถูกให้นั่งเป็นตัวสำรองหรือเปล่าแล้วสัญญาของมาร์ซิยาวกับปีศาจแดงเนี่ยมันก็เหลือแค่ปีเดียวเอง ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะหรือในช่วงท้ายตลาดที่มาร์ซิยาลหายจากอาการบาดเจ็บแล้วแมนยูได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาแล้วหรือแมนยูจะปล่อยมาร์ซิยาลออกไปในช่วงท้ายตลาดตอนนี้คือก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีทีมสนใจอยากจะได้มาร์ซิยาลเพราะมาร์ซิยาลเจ็บแต่ถ้าตอนนี้พร้อมลงสนามแล้วมันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมในอังกฤษเหมือนกันนะคะที่ดูแล้วจะสนใจอยากจะดึงอองโตนี่มาร์ซิยาลไปร่วมทีมมีทั้งเวสต์แฮมที่ก็ดูเหมือนจะสนใจเวสต์แฮมตอนนี้ก็อยากได้นักเตะแมนยูเยอะเหมือนกันนะมีสโมสรนอกลีกอย่างอินเตอร์มิลานก็อยากได้หรือเฟเนบาเช่เองก็เคยแสดงความต้องการว่าอยากจะได้และก็ยังแสดงความต้องการอยู่แม้ว่ามาร์ซิยาลเนี่ยเขาจะปฏิเสธไปนะคะคือ ก็มีความเกิดขึ้นมีสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดแหละว่าจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าถามพีชี่นะโอกาสของการที่มาร์ซิยาลจะย้ายไปร่วมทีมอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าค่าตัวของมาร์ซิยาลที่ย้ายกับแมนยูเนี่ยมันสูงไงทีนี้ถ้าไปเวสต์แฮมก็ดีอินเตอร์มิลานก็ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องดูว่า2ทีมนั้นน่ะเขาพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับมาร์ซิยาลไหวไหมเพราะว่ามาร์ซิยาลที่ได้กับแมนยูมันสูงถูกไหมแล้วก็ค่าตัวในการดึงตัวมาร์ซิยาลไปจะได้อยู่เท่าไหร่เพราะว่า แมนยูนะตอนนี้ก็มีมาร์ซิยาลนี่แหละเป็นกองหน้า กับราสมุสฮอยลุนแรชฟอร์ดจริงๆแล้วยืนปีกดีกว่า จริงๆส่วนตัวพี่ชี่ชอบเขานะแค่เจ็บบ่อย เจ็บบ่อยเกินเจ็บบ่อยเกินไปนะคะปล่อยได้ไม่ติดเก็บไว้ ถ้าไม่เจ็บก็จะดีอันนี้คือสถานการณ์ของมาร์ซิยาลอยากถามเพื่อนๆเหมือนกันปล่อยหรือเก็บดีคะ เอาใหม่พี่ชี่คิดว่าถ้า น้องหมากมันจะเจ็บแบบที่เจ็บอยู่ทุกวันนี้หมายถึงแบบถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเจ็บบ่อยขนาดนี้ปล่อย แต่ถ้ามันไม่เจ็บซึ่งมันตอบไม่ได้ไงว่ามันจะเจ็บหรือไม่เจ็บถูกปะถ้าเป็นแบบนั้นนะเก็บ อยากจัง ทีนี้นะคะมาพูดถึงบรูโน่ เฟอร์นันด์สกันสักนิดนึงนะคะกัปตันทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่วันนี้ตี 2จะถือว่าเป็นเกมแรกที่ลงเล่นในฐานะกัปตันทีมตัวจริงในเกมอย่างเป็นทางการนะ ทีนี้หลายคนเขาก็คิดว่าบรูโน่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาได้ก้าวขึ้นเป็นกัปตันทีมเขาจะมีสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปไหมจะมีทัศนคติอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า จะวางตัวเองในฐานะกัปตันทีมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงนะคะ คือบรูโน่เนี่ยเขาบอกว่า เวลาอยู่ในสนามเขาเป็นคนพูดเยอะเขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นคนพูดเยอะ <laughs> คนอื่นก็บ่นว่าเขาเป็นคนพูดเยอะแฟนบอลก็บ่นเยอะถูกป่ะว่าเขาพูดเยอะคือเขาก็รู้แหละว่าเขาเป็นคนพูดในสนามเยอะ แต่ คือเขาอะ มีความต้องการอยากจะช่วยทีมตลอด สิ่งที่เขาจะทำในเมื่อเขาได้เป็นกัปตันทีมแล้วเขาบอกว่าเขาก็จะเข้มงวดจะพูดเยอะจะแสดงความต้องการจะบอกกับทุกคนจะบอกกับเพื่อนร่วมทีมว่าอยากได้แบบนั้นแบบโน้นแบบนี้เหมือนเดิมเขาบอกว่าเขามี กัปตันที่เป็น role model ของเขานะคือดินาตาเล่นะคะซึ่งก็เป็นกัปตันทีมที่เขาเคยร่วมงานด้วยสมัยอยู่ที่อูดิเนเซ่ในช่วงปี 2013 ถึง 2016 เขาบอกว่าเขาเนี่ย จะ ทำเหมือนกับดินาตาเล่ที่ตอนนั้นน่ะเป็นกัปตันทีมแล้วเขาลงเล่นอยู่ในสนามคือมีความต้องการสูงแต่ว่านอกจากจะแบบต้องการอยากจะให้คนนั้นคนนี้คนโน้นทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ล่ะตัวเองก็ต้องทำผลงานให้ดีด้วย นั่นแหละคือเหมือนมีความต้องการนะ ทำตัวเองให้ดีเพื่อที่ คนอื่นจะได้ตามเขาในฐานะที่เขาเป็นกัปตันด้วย แล้วบรูโน่เขาก็บอกว่าไอ้สไตล์ที่เป็นมาทั้งหมดเนี่ยมันก็คือความเป็นเขาแหละจนวันนี้เขาได้แต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่เห็นต้องเปลี่ยนอะไรเลยก็สามารถเป็นเขาแบบเดิมเพราะเป็นเขาแบบเดิมเขาเลยได้เพราะเป็นเขาแบบนี้ไงเขาเลยถูกได้รับมอบหมายให้รับหน้าที่กัปตันทีมเขาบอกว่าเขาจะไม่เปลี่ยนแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาจะพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องของการเป็นนักเตะก็อยากจะทำให้ดีขึ้นแล้วก็ อยากจะเป็นกัปตันทีมที่ดีกว่าที่เคยเป็นช่วงที่ทำหน้าที่แทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ แต่บรูโน่เขาก็บอกว่าเขาโชคดีนะที่ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มีผู้นำอยู่ในสนามมากมายคือมันไม่ได้หมายความว่าสวมปลอกแขนกัปตันทีมเท่านั้นถึงจะแสดงบุคลิกความเป็นผู้นำออกมาได้ถูกไหม ทั้งวารานก็ดี คาเซมิโร่ก็ดีก็มีบุคลิกความเป็นผู้นำหรือแม้กระทั่งอังเดรโอนาน่าเองก็ตามที่เพิ่งจะเข้ามาร่วมทีมเขาบอกมันมีผู้นำอยู่ในสนามเยอะมากอ่ะมันก็เลยทำให้งานกัปตันทีมของเขาที่สวมปลอกแขนอยู่เนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะว่ามันช่วย support ซึ่งกันและกัน แล้วที่สำคัญการที่มีนักเตะที่มันมีประสบการณ์เยอะๆอยู่ในทีมเนี่ย ก็ดีแล้วทุกคนก็พร้อมที่จะรวมใจกันเป็นหนึ่งเพื่อ รับผิดชอบ สิ่งที่แฟนบอลคาดหวังแล้วก็ทุกคนก็รู้แหละ ว่า ต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะเซิร์ฟความคาดหวังนั้นให้กับเหล่าแฟนบอลได้ ก็นั่นแหละนะคะ คนที่เขา มีเป็น role model ในเรื่องของการเป็น กัปตันทีมก็คืออันโตนิโอ ดินาตาเล่นะคะ ตำนานกัปตันทีมของอูดิเนเซ่นะ แล้ว เขาบอกว่าไอ้ตอนที่เขาเห็น ดินาตาเล่เป็นกัปตันเขาบอกมันยอดเยี่ยมอะ รู้สึกแบบ โอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันมีเกียรติมีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำแบบนั้นแล้วก็จะยังคงเป็นตัวเองต่อไป ก็น่าสนใจนะ แต่พี่ชี่ว่าพูดน้อยลงหน่อยก็ดีนะ คือพูดได้ แต่เหมือนในชีวิตประจำวันเราอะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกเรื่องใช่ป่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องบ่นทุกเรื่องพี่ชี่ว่ากับกรณีของบรูโน่ก็คล้ายๆกันก็คือไม่ต้องพูดทุกเรื่อง ไม่ต้องบ่นทุกเรื่องแต่ขอให้ทุกครั้งที่มันพูดอ่ะมันหนักแน่นแล้วก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เพราะบางทีมันบ่นเกินไปบ่นพูดเยอะจนไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยว รอติดตามแต่พี่เชื่อว่าด้วยสิ่งที่บรูโน่เขาทำมาโดยตลอดฟอร์มการเล่นของเขามันเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะทีนี้สักนิดนึงแล้วกันนะคะตำนาน 48 ชั่วโมงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะอย่างแฟรงกี้เดยองเนี่ยนะอยู่ๆเขาก็ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ บาร์เซโลนาเนี่ยยังคงมีปัญหาเรื่องการเงินอยากจะลดภาระค่าใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ยแล้วพอมันมีข่าวแบบนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะหรือแฟรงกี้เดยองจะย้ายหรือเปล่า คือถ้าถามพิชชี่พิชชี่อยากได้เดยองไหมอยากได้ถามเทนฮากเทนฮากอยากได้เดยองไหมพิชชี่ว่าก็ยังตอบว่าอยากได้แล้วก็เชื่อว่ามีแฟนปีศาจแดงหลายคนก็ยังอยากได้เดยองแต่ว่าณตอนเนี้ย มันเหมือนแบบโอเค ไม่เป็นไรฉันเข้าใจคุณไม่ต้องมาก็ได้ในเมื่อคุณรักบาร์เซโลนาขนาดนั้นก็โอเคเข้าใจแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะแฟรงกี้เดยองเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยกับเอล เปริโอดิโอนะคะ ก็เป็นสื่อหนึ่งนะเขาก็บอกว่า บาร์เซโลนาเนี่ยเป็นสโมสรในฝันของเขาสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรรู้ไหมอยากจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเพราะว่าเป็นแฟนบอลของบาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็กไม่มีความต้องการอยากจะย้ายออกจากสโมสรนี้เลยไม่ว่าสโมสรจะมีปัญหา มีสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่ขนาดไหนก็ตามเอาเป็นว่าพอเขาพูดแบบนี้เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาไม่ อยากย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงตั้งแต่ช่วงที่เป็นข่าวในซัมเมอร์ที่แล้วแล้วตอนนี้เขาก็เป็นนักเตะคนสำคัญของ บาร์เซโลนาไปแล้วด้วยถูกไหมก็เป็นตัวหลักของชาบี้แล้วฤดูกาลที่แล้วก็คว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนด้วยก็อะไรด้วยก็ถ้าให้พิชชี่ร้องเพลงให้ก็จะแบบขอให้เธอไปดีขอให้มีความสุขอะไรแบบเนี้ยก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะคะแฟรงกี้เดยองนะจ๊ะ คุณก็เป็นแค่แบบ ผู้ชายที่ฉันเคยแอบส่องแต่ไม่เป็นไรเพราะฉันมีผู้ชายคนใหม่ที่ฉันชอบมากกว่าแล้วอะไรแบบนี้ อ่ะ นี่คือข่าวสารแมนยูทั้งหมดนะคะวันนี้ก็อดตลับขับตานอนกันหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่าแมนยูแข่งตี 2นุ่นแน่แล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะทั้งเหย้าสีแดงเยือนสีเขียวนะคะแล้วก็ตัว third kit สีขาวนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาหาพิชชี่ได้ที่ LINE @joypeachy นะคะลดให้ 5% จากราคาป้ายนะคะ แฟนบอล 2,900 บาทลดเหลือ 2,755 บาทส่วน Player 4,600 บาทลดให้เหลือ 4,370 บาทนะคะส่งให้ฟรีทุกยอดการสั่งซื้อนะคะก็ใครอยากจะมีเสื้อปีศาจแดงอยากจะสนับสนุนสโมสรอยากจะสนับสนุนแบบ อยากจะสนับสนุนพิชชี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ LINE @joypeachy นะคะและก็ใครที่ อยากจะช่วยสนับสนุนช่องพิชชี่ทั้งช่อง YouTube เพจ Facebook พีชชงพีชชี่หรือว่า TikTok พีชชงพีชชี่อยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนโฆษณาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ LINE @joypeachy นะคะยังไงฝากด้วยเนาะกองทัพเดินด้วยท้องค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันไว้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาพูดคุยกันมาติดตามกันคอมเมนต์มาคุยกันได้ก็ดีนะคะกดไลค์ให้หน่อยแล้วก็ถ้าแชร์ให้ด้วยจะน่ารักมากเลยเนาะวันนี้เท่านี้หวังว่าแมนยูคืนนี้จะเปิดฉากฤดูกาลใหม่อย่างสวยงามชนะวูฟสัก2-0แล้วกัน วันนี้ไปกันนะคะบ๊ายบาย